ข้อ สิบ ครับ ข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับการลำเลียงสารผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ ข้อความแรกบอกว่าการลำเลียงโพแทสเซียมไอออนเข้าสู่เซลล์เมื่อความเข้มข้นภายในเซลล์สูงกว่าภายนอกเซลล์จะใช้รูปแบบเดียวกับการลำเลียงวิตามิน A ในการดูเนี่ยเกี่ยวกับรูปแบบในการลำเลียงนะเวลาจะดูว่ารูปแบบการลำเลียงเนี่ยเป็นแบบไหน อย่างแรกเลยต้องมาดูก่อนว่า ตัวของสารที่ลำเลียงเนี่ยมันละลายน้ำได้หรือเปล่า ตรงนี้ถือว่าสำคัญนะ เพราะว่าสารที่ละลายน้ำไม่ได้เนี่ยมักจะมีการลำเลียงผ่านชั้นของ lipid bilayer ของเยื่อหุ้มเซลล์ได้โดยตรง พวกที่ละลายน้ำไม่ได้หรือว่าพวกที่สารไม่มีขั้วเนี่ยมันจะผ่านในส่วนของ lipid bilayer ได้โดยตรง พวกโมเลกุลเล็กและไม่มีขั้วนะ มันจะผ่านชั้น lipid bilayer ได้โดยตรง เราจะเรียกว่า simple diffusion เป็นการแพร่ทั่วไปเลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวกสารมีขั้วเนี่ย จะต้องมีการลำเลียงผ่านส่วนที่เป็นก้อนโปรตีนสีม่วงแบบนี้นะ อาจจะเป็นลักษณะของ Channel โปรตีนหรือว่าอาจจะเป็น Carrier โปรตีนก็ได้ ถ้าเป็นสารมีขั้วเนี่ยต้องผ่านในก้อนพวกนี้โอเคนะ ตรงนี้ประโยคที่หนึ่งเนี่ยเขาพูดถึงตัวโพแทสเซียมไอออนกับวิตามิน A ใช่ไหมเราก็มาดูว่าตัวไหนละลายน้ำได้ ตัวไหนละลายน้ำไม่ได้นะ ตัวโพแทสเซียมไอออนแน่นอนว่าเป็นลักษณะของไอออนเนี่ยก็คือมีขั้วนะ อันนี้ควรจะเป็นการเคลื่อนตัวเนี่ยผ่านส่วนที่เป็นก้อนโปรตีน ส่วนวิตามิน A วิตามิน A เราก็ต้องมาดูว่าไอตัววิตามิน A เนี่ยเป็นวิตามินที่ละลายน้ำได้หรือเปล่า วิตามินมีทั้งกลุ่มที่ละลายน้ำได้กับไม่ได้นะ เวลาจำก็จะไม่ง่ายจำกลุ่มที่มันมีน้อยสุดก็คือกลุ่มที่ละลายน้ำไม่ได้ ก็คือวิตามิน A D E K A D E K นะ สีตรงนี้จำไว้เลยว่าเป็นกลุ่มวิตามินที่ไม่สามารถละลายน้ำได้โอเคไหมละลายน้ำไม่ได้นะสำหรับ A D E K ส่วนที่เหลือเนี่ยเราตีว่าเป็นกลุ่มวิตามินที่ละลายน้ำไปได้เลยโอเคนะจะได้จำน้อยๆจำแค่ A D E K พอ ในกรณีนี้เขาพูดถึงวิตามิน A วิตามิน A ก็อยู่ในกลุ่ม สี่ ตัวนี้ใช่ไหมแสดงว่าพูดถึงสารที่ไม่สามารถละลายน้ำได้นะ ในเมื่อวิตามิน A ละลายน้ำไม่ได้เนี่ยก็ควรจะเป็นลักษณะของ simple diffusion เป็นรูปแบบนี้นะ ผ่าน lipid bilayer โดยตรง ส่วนโพแทสเซียมไอออนเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าต้องผ่านในส่วนของก้อนโปรตีนใช่ไหมต้องผ่านรูปแบบนี้ แสดงว่ารูปแบบในการลำเลียงเนี่ยแตกต่างกันชัดเจนนะ ก็ถือว่าข้อความที่หนึ่งเนี่ยผิดนะ ข้อความที่ หนึ่ง ผิด ใช้คนละรูปแบบกันนะ ในการลำเลียง เพราะว่าตัวหนึ่งละลายน้ำได้ ตัวหนึ่งละลายน้ำไม่ได้ ก็ตัด choice หนึ่งกับ สอง ออกไปได้เลยโอเคนะ ในส่วนของการลำเลียงผ่านก้อนโปรตีนเนี่ย เราต้องแยกนิดนึงเพราะว่าการลำเลียงผ่านก้อนโปรตีนจะมี สอง แบบก็คือที่เป็น facilitate diffusion แล้วก็ตัวที่เป็น active transport นะ สอง รูปแบบนี้มีการลำเลียงผ่านก้อนโปรตีนเหมือนกันทั้ง active transport แล้วก็ facilitate diffusion แต่จุดที่แตกต่างกันเนี่ยก็คือ เรื่องของบริเวณที่มีการลำเลียงเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกันบ้าง ถ้าเป็น active transport เนี่ยจะเป็นการลำเลียงจากจุดที่ความข้นต่ำไปยังจุดที่ความข้นสูงกว่านะ กรณีแบบนี้จำเป็นต้องใช้พลังงานด้วยเห็นไหมมีการบอกว่าใช้ เอ ที พี นะ มีการใช้พลังงานด้วย ถ้าเป็น active transport เนี่ยใช้พลังงาน เพราะว่าเป็นการลำเลียงสารจากบริเวณที่ความข้นต่ำกว่าไปสูงกว่า แต่ถ้าเป็น facilitate diffusion เนี่ยมันคือการลำเลียงสารจากบริเวณที่ความเข้มข้นสูงกว่าไปต่ำกว่า กรณีแบบนี้ไม่ต้องใช้พลังงานโอเคไหมก็แยกแยะนิดนึงนะสำหรับ active transport กับ facilitate diffusion เนี่ยทั้งสองรูปแบบเป็นการลำเลียงผ่านก้อนโปรตีนเหมือนกัน แต่ว่า active transport ต้องใช้พลังงาน เพราะว่าทิศทางการลำเลียงเนี่ยมันลำเลียงสารจากจุดที่ความข้นต่ำกว่าไปสูงกว่า ส่วน facilitate ไม่ต้องใช้พลังงาน เพราะว่าเป็นการลำเลียงสารจากจุดที่ความข้นสูงกว่าไปต่ำกว่านะ อันนี้เนี่ยเป็นไปโดยธรรมชาติของมันแล้ว ก็เลยไม่มีความจำเป็นต้องใช้พลังงานเข้าไปเสริมโอเคไหมสำหรับ facilitate diffusion ในกรณีของประโยคที่หนึ่งเนี่ยเราสามารถบอกได้ว่าโพแทสเซียมไอออนที่แพร่เข้าสู่เซลล์เนี่ยเป็นลักษณะของ active transport หรือว่า facilitate diffusion เขาบอกว่าความข้นภายในเซลล์สูงกว่าภายนอกเซลล์ใช่ไหมอันนี้ก็ชัดเจนนะว่าเป็นการลำเลียงสารเนี่ยจากจุดที่ความข้นต่ำกว่าไปสูงกว่านะเพราะเขาบอกชัดเจนว่าโพแทสเซียมไอออนลำเลียงเข้าสู่เซลล์ โดยที่ภายในเซลล์เนี่ยมันมีความข้นสูงกว่าภายนอกเซลล์เห็นไหมอันนี้เนี่ยเข้าข่าย active transport เลยลำเลียงสารเนี่ยจากจุดที่ความข้นต่ำกว่าไปสูงกว่านะ ต้องใช้ เอ ที พี ด้วยเป็น active transport ตรงนี้เราก็ต้องระบุให้ได้นิดนึงนะว่าเป็นรูปแบบไหนนะ ต่อมาประโยคที่สองบอกว่าในการแพร่ของแก๊สเข้าสู่เซลล์ต้องอาศัยพลังงานจลน์และพลังงาน เอ ที พี ในส่วนของพลังงาน เอ ที พี เนี่ยเราก็จะเห็นนะว่ามันเกี่ยวข้องเนี่ยกับพวก active transport ใช่ไหมแต่โดยทั่วไปแล้วการแพร่ของแก๊สเนี่ยมันสามารถเป็นลักษณะของ simple diffusion ง่ายๆได้เลยนะ แก๊สโดยทั่วไปก็จะเป็นเรื่องของออกซิเจนหรือว่าคาร์บอนไดออกไซด์ใช่ไหมพวกนี้เนี่ยตัวโมเลกุลมันไม่มีขั้วอยู่แล้ว และโมเลกุลขนาดเล็กมาก มันจะเข้าข่ายเนี่ยคล้ายกับวิตามิน A นะ คือสามารถผ่านการ simple diffusion ผ่านส่วนของ lipid bilayer ได้โดยตรงเลย พวกนี้ก็ไม่ต้องมีความจำเป็นต้องใช้พลังงาน เอ ที พี เหมือนกันเห็นไหมแต่นั้นตัวนี้ก็ถือว่าผิดนะ การแพร่ของแก๊สพวกนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องมีการใช้พลังงาน ประโยคที่ สอง ก็ถือว่าผิด ก็ตัด choice สามไปอีกก็ตอบข้อ สี่ ได้เลยนะ ลองเช็คในเรื่องสำหรับประโยค สาม กับ สี่ ประโยค สาม บอกว่า การลำเลียงสารที่มีประจุไฟฟ้าเข้าสู่เซลล์อาจเกิดแบบ facilitate diffusion อันนี้ก็ถือว่าถูกต้องนะ พวกสารมีประจุไฟฟ้าเนี่ยก็แน่นอนว่าเป็นพวกสารมีขั้วใช่ไหมสารมีขั้วก็ละลายน้ำได้จำเป็นต้องผ่านพวกก้อนโปรตีนนะ ก้อนโปรตีนก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ facilitate diffusion กรณีของข้อแรกเนี่ยของประโยคแรกนะเขาพูดถึงโพแทสเซียมไอออนใช่ไหมที่ในเซลล์เนี่ยความข้นสูงกว่านอกเซลล์ อันนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะของ active transport แต่ก็จะมีไอออนบางกลุ่มที่ภายนอกเซลล์เนี่ยมันมีความข้นสูงกว่านะ ไอออนบางตัวที่ความข้นภายนอกเซลล์เนี่ยสูงกว่าภายในเซลล์ ก็สามารถผ่านการกระบวนการ facilitate diffusion แล้วก็ลำเลียงเข้าสู่เซลล์ได้เหมือนกัน พวกไอออนนี่มีหลายแบบนะ ขึ้นอยู่กับความเข้มข้นเลย ถ้าเป็นไอออนที่ความข้นภายนอกเซลล์เนี่ยสูงกว่าในเซลล์ ก็จะผ่านกระบวนการ facilitate diffusion แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบกรณีของโพแทสเซียมไอออนเนี่ยที่เกิดว่าภายนอกเซลล์เนี่ยความข้นต่ำกว่าในเซลล์ ก็มักจะเป็นลักษณะของ active transport นะ เป็นการลำเลียงแบบที่ต้องใช้พลังงาน โอเคไหมประจุไฟฟ้านี่ก็แล้วแต่เลยนะดังนั้นข้อ สาม ก็ถือว่าถูกนะ ส่วนข้อ สี่ บอกว่า รูปแบบการลำเลียงน้ำตาลซูโครสเข้าสู่เซลล์จะแตกต่างกันขึ้นกับความแตกต่างของความเข้มข้นสารระหว่างภายในเซลล์แล้วก็ภายนอกเซลล์ อันนี้ก็ถูกเหมือนกันเพราะว่าน้ำตาลซูโครสเนี่ยเป็นสารมีขั้วนะ จะเหมือนกับกรณีของพวกที่มีประจุไฟฟ้าเลย พวกสารมีขั้วหรือพวกที่มีประจุเนี่ยพวกนี้จำเป็นต้องมีการผ่านก้อนโปรตีน ก็จะมี สอง แบบคืออาจจะเป็น facilitated diffusion หรือว่าอาจจะเป็น active transport ก็ได้ ขึ้นอยู่กับเรื่องของความแตกต่างของความเข้มข้นระหว่างภายในเซลล์กับนอกเซลล์นะ ถ้าเกิดว่าเป็นการลำเลียงสารเข้าสู่เซลล์เนี่ย แล้วตัวสารภายนอกเซลล์มันมีมากกว่าภายในเซลล์นะ ถ้าเป็นไปตามรูปเนี่ยลำเลียงสารเข้าสู่เซลล์ใช่ไหมแล้วภายนอกเซลล์มีสารเข้มข้นมากกว่าภายในเซลล์ อันนี้จะเป็นลักษณะของ facilitated diffusion เป็นการแพร่เนี่ยได้ตามธรรมชาติเลยนะ ไม่จำเป็นต้องมีการอาศัยพลังงานเข้าช่วย ก็จะเป็นลักษณะ facilitated diffusion แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตรงกันข้ามกัน เป็นการแพร่เนี่ยสารนอกเซลล์เข้าสู่เซลล์เหมือนกันเพียงแต่ว่าความข้นนอกเซลล์เนี่ยมันต่ำกว่าในเซลล์ กรณีแบบนี้ต้องมีการใช้พลังงานเข้าเสริมนะ มีการใช้ เอ ที พี ก็จะเป็นลักษณะของ active transport กรณีนี้เรื่องของซูโครสก็เช่นกันนะ ซูโครสเนี่ยเป็นไปได้ สอง กรณีเลย บางกรณีเนี่ยซูโครสนอกเซลล์อาจจะมากกว่าในเซลล์ก็ได้ ถ้าเป็นแบบนี้ก็จะเป็นการแพร่แบบ facilitated diffusion แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกรณีที่ซูโครสนอกเซลล์มีน้อยกว่าภายในเซลล์เนี่ยเป็นไปตามรูปนี้ ก็จะเป็นลักษณะของ active transport แทน เห็นไหมขึ้นอยู่กับความแตกต่างความเข้มข้นของสารระหว่างภายในเซลล์กับนอกเซลล์ตามที่เขาบอกเลยนะ ดังนั้นประโยคที่ สี่ ก็ถูกเหมือนกันโอเคนะ ข้อนี้ก็ตอบข้อ สี่